ยุอะไรสักอย่างหนึ่งอะเข้า แต่ก็คือ ไม่ใช่ปัญหาเนาะสำหรับหนูอะ เพราะว่าเราอยู่ในบ้านเราก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ แต่มันก็แค่เฉอะแฉะเนอะหนะ แต่หนูรู้สึกว่ามันร้อนมากเลยตอนเนี้ย ร้อนเกินปุยมุ้ย ร้อนเกินปุยมุ้ย เดี๋ยวเก็บดินแล้วเราจะขยับ ที่นั่งกันสักหน่อยนะ รู้สึกว่าตรงนี้มันจะ ไปให้อาหารมาเรียบร้อยแล้วนะ เมื่อเช้าพี่ที่มาถามเรื่อง ลวดใช่ไหม ได้หรือยังไม่รู้ ลวดบอลนะ